ยังเป็นเรื่องราวของการรอคอยนะคะ ให้ทุกคนได้วอร์มเสียงไปด้วยกันเนาะ ค่อยๆแล้วกันค่ะ วันนี้เรามากันเต็มรูปแบบมากๆนะคะ อันไหนร้องได้จำได้บ้างไม่ได้บ้างไม่เป็นไรค่ะ เดี๋ยวเพลงนี้ขอฟังเสียงทุกคนด้วยนะคะ จะดังขนาดไหนเนาะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณจ้า ฟ้าเอ๋ยไว้เฮ็ดหยัง ถ้าอ้ายบ่นั่งเบิ่งดาวนำกัน บ่มีก็ได้ ปากซอยตรงนั้น หากอ้ายลืมวันเคยเที่ยวร่วมทาง มีไว้เฮ็ดหยังถนน หากอ้ายบ่สน มาเดินเคียงข้าง เมื่ออ้ายเลือกคนผู้มาทีหลัง โลกนี้ทุกอย่าง เหมือนสิ้นความหมาย เอาท่อนฮุกช่วยกันนะคะ ตรงกลางด้านข้างด้านหลังด้วยนะคะ เอาไปแล้ว ใจเหงา ชีวิต ฮักอ้ายเพียงนี้ ยังทิ้งลง น้องคงฮักใครอีกบ่ได้ ตราบที่ทุกลมหายใจ คึดฮอดแต่อ้ายนั้น ตราบที่ทุกลมหายใจ คึดฮอดแต่อ้ายนั้น ทุกคนสุดยอด <laughs> ขอบคุณนะคะ